หุ้น EOSE พุ่งทะลุ สิบแปด ดอลลาร์ แบตเตอรี่สังกะสีปฏิวัติ AI EOSE Energy Enterprises ทำไมหุ้นตัวนี้ถึงขึ้นแรง บริษัทนี้คือราชาแบตเตอรี่สังกะสี CNYTH เก็บไฟได้นาน สามถึงสิบสอง ชั่วโมง ปลอดภัย ไม่ระเบิด ราคาถูกกว่าลิเธียม สามสิบเปอร์เซ็นต์และ Made in U S A หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ สิบแปดจุดสองหก ดอลลาร์ ขึ้น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สัปดาห์เดียว Market Cap ทะลุ ห้าจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ปริมาณซื้อขายระเบิด ห้าสิบ ล้านหุ้น ทำไมเหรอ เพราะ คิวสาม Earnings เมื่อ หก พฤศจิกายนระเบิดฟอร์ม Revenue สามสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ สูงสุดในประวัติศาสตร์ ทวีคูณจาก คิวสอง ออเดอร์ใหม่ สองร้อยยี่สิบแปด เมกะวัตต์ชั่วโมง จาก Frontier Power บวก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมง จาก เอ็ม เอ็น แปด Energy ได้เงินสดลูกค้า สี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ ใน คิวสี่ ล่วงหน้า ขาย tax credit ได้ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ automation ใหม่ ทำให้ผลิตได้ สอง กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี ภายในสิ้นปีนี้ ลองคิดดูสิ A I Data Center กินไฟโลกทั้งใบ EOSE มีแบตที่เก็บไฟนานแถมราคาถูก มันคือขุมทรัพย์พลังงานสะอาดชัดๆ แต่ระวังนะ ยังขาดทุน E P S ลบ สองจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ แต่ คิวสี่ จะ Contribution Margin บวก มันเหมือนแบตเตอรี่กำลังชาร์จเต็ม ถ้าขึ้นไม่ทันอาจพลาด Explosion